สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ หกสำหรับเทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในส่วนของบทที่สองนะครับคือการเร่งปฏิกิริยาโดยใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดเอกพันธุ์เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของเอนไซม์นะครับเอนไซม์เป็นโปรตีนครับที่มีความจำเพาะเจาะจงสูงนะครับเกิดจากการที่กรดอะมิโนมาเรียงตัวกันนะครับและเกิดเป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ขึ้นมานะครับรูปแบบการเร่งปฏิกิริยาของเอนไซม์นะครับกับสารตั้งต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวแม่กุญแจกับลูกกุญแจซึ่งเข้าเจาะจงเฉพาะเจาะจงกันพอดีเลยนะครับ ตัวสารตั้งต้นในกรณีที่ใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเขาก็จะเรียกมันว่า substrate นะครับ แล้วก็อาจจะมี cofactor ซึ่งเป็นไอออนของโลหะซึ่งอาจทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้นเองหรือมีส่วนช่วยในการจับสารตั้งต้นตัวนี้ก็จะเรียกว่า cofactor นะครับส่วนโคเอนไซม์เนี่ยก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่จับติดกับเอนไซม์โดยมีส่วนช่วยในการเร่งปฏิกิริยา เมื่อเรารู้จักเทอมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์แล้วนะครับเราก็มาดูประเภทของเอนไซม์กันซึ่งเวลาเขาแบ่งประเภทของเอนไซม์เนี่ยเขาก็จะแบ่งตามลักษณะของการเร่งปฏิกิริยานะครับตัวอย่างเช่นเอนไซม์ในกลุ่มที่เป็น oxidoreductase ก็เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยา oxidation reduction เห็นไหมครับชื่อเขาจะสื่อความอยู่ว่าเขาทำหน้าที่อะไรนะครับ oxidoreductase ก็จะเป็น เอนไซม์ที่ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยา oxidation reduction ตัวอย่างของปฏิกิริยานะครับพวกเราสังเกตดูนะครับ อ้าวตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจนเห็นไหมครับเกิดการ reduction นะครับส่วนนี้ไฮโดรเจนหายไปเห็นไหมครับเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน นะครับนี่ก็จะเป็นการทำงานของเอนไซม์กลุ่มกลุ่ม oxidoreductase นะครับ อีกเอนไซม์อีกกลุ่มหนึ่งครับเรียกว่าเป็น transferase นะครับก็เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายอะตอมหรือกลุ่มของอะตอมจากสารหนึ่งไปยังอีกสารหนึ่ง นะครับพวกเราสังเกตดูสารตัวนี้กับตัวนี้นะครับอะไรหายไป หมู่เมทาลีนไหมครับย้ายไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมีเมทาลีนเกิดขึ้นเห็นไหมครับ transferase เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย้ายอะตอมหรือกลุ่มของอะตอมจากสารหนึ่งไปยังอีกสารหนึ่งนะครับ hydrolase ล่ะ hydrolase ก็เป็นเอนไซม์ที่ใช้ในการ เร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสครับก็คือใช้น้ำในการสลายพันธะส่วนมากปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม hydrolase ก็คือสารประกอบเอสเทอร์เห็นไหมครับ ซี ดับเบิล โอ โอ เมื่อไฮโดรไลซิสปุ๊บก็ได้สารประกอบที่เป็นแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิกกลับคืนมานะครับ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิกทำยาการ esterification นะครับ เกิดเป็นเอสเทอร์กับน้ำ น้ำทำยากับเอสเทอร์ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสนะครับ ตัวที่เอนไซม์กลุ่มนี้นะครับ ก็จะเรียกว่า hydrolase นะครับ เอนไซม์อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็น lyase นะครับ เป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการแยกหมู่ของอะตอมออกแล้วทำให้เกิดการสร้างพันธะคู่นะครับ ฟังดูอาจจะ งงๆนะครับ ลองดูคำอธิบาย ตัวนี้ lyase นะครับ เป็นเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาการกำจัดนั่นแหละครับ แต่ว่าการกำจัดที่ว่านี้จะต้องเอ่อเป็นการกำจัด เป็นการกำจัดโดย มีการ break bond นะครับ แล้วก็ แล้วก็การ break bond ที่ว่านี้จะต้องไม่เกี่ยวข้องกับกับกับปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสเขาก็จะเรียกมันว่าชัดๆเลยว่าเป็น hydrolase นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวตัว lyase ตัวนี้นะครับ ในกลุ่มตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยก็จะเป็นกลูตาเมตดีคาร์บอกซิเลสก็กำจัดหมู่คาร์บอกซิลิก ถูกไหมครับ เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา เห็นไหมครับ lyase เป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาการกำจัดแหละนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีอะตอมหรือหมู่อะตอมนะครับ เกิดขึ้น นะครับ หรืออาจจะเกิดการสร้างพันธะคู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับน้ำก็เป็น hydrolase ไป ทันนะครับ เอนไซม์กลุ่มหนึ่งก็เป็น isomerase isomerase ก็เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยา isomerization นะครับ มีการเอ่อเราเราเคยพูดถึงปฏิกิริยา isomerization ของกลูโคสไปเป็นฟรุกโตสแล้วนะครับ จากวงหกเหลี่ยมไปเป็นวงห้าเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอสโฟกลูโคสไอโซเมเรสเกิด isomerization เหมือนกันนะครับ มีแค่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างเฉยๆนะครับจำนวนอะตอม ของสูตรเคมีเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เอนไซม์กลุ่มถัดมานะครับก็เป็น synthetase นะครับหรือว่า ligase นะครับเอนไซม์ตัวนี้ก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สาร เกี่ยวข้องยังไง ผมไปเจอครูไปเจอเอ่อ เจอสมการนะครับที่เขาเขียนชัดเจนเห็นไหมครับ สมมติมีสมการเอ่อ เอ บี บวก C นะครับเขาก็จะมีการ ฟอร์มกลุ่มใหม่เป็น เอ ซี แล้วก็หลุด B ออกมา เห็นไหมครับ เหมือนเป็นการสังเคราะห์สารขึ้นมา เอนไซม์กลุ่มนี้ก็เรียกว่าเป็น synthetase หรือว่า ligase นะครับ งั้นเวลาเราอ่านหนังสือนะครับอาจจะมีการค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สะดวกง่ายขึ้นนะครับ เราแบ่งเอนไซม์ตามกลุ่มตามหน้าที่ที่เขาใช้ในการเร่งปฏิกิริยานะครับตัวสหพันธ์ชีวเคมีนานาชาตินะครับหรือว่า The International Union of Biochemistry ไอ ยู บี เนี่ยนะครับเขาก็มีการกำหนดตัวเลข อี ซี number ขึ้นมานะครับซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ตัวเลขนะครับตัวเลขที่หนึ่งก็จะแสดงคลาสของเอนไซม์ตัวเลขที่สอง สาม ก็แสดง subclass ส่วนตัวเลขที่สี่ก็จะแสดง serial number นะครับ เรามาดูกรณีศึกษากันนะครับ ปฏิกิริยาที่ศึกษาก็คือปฏิกิริยา esterification ของกรดคาปริกกับกลีเซอรอลนะครับซึ่งถ้าเราย้อนดูคลิปเก่าๆเนี่ยปฏิกิริยา esterification เนี่ยก็สามารถทำได้โดยใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นกรดก็ได้ นะครับ สำหรับในกรณีนี้ก็จะใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาเอนไซม์กลุ่มคาร์บอกซิลเอสเทอเรสนะครับเพื่อให้เกิดปฏิกิริยา esterification เห็น อี ซี number ไหมครับ อี ซี สามจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กรดคาปริกนะครับก็เป็นกรด ไขมันอิสระนะครับที่มีจำนวนคาร์บอนเท่าไหร่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัวนะครับ decanoic acid ทำปฏิกิริยากับกลีเซอรอลนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหนึ่งโมโนคาปริน สองโมโนคาปรินก็หมายความว่าเกิดปฏิกิริยา เอสเทอริฟิเคชันที่ตำแหน่งที่หนึ่งหรือตำแหน่งที่สองนะครับหนึ่งโมโนคาปริน สองโมโนคาปริน เกิดแค่ esterification แค่หนึ่งตำแหน่งนะครับส่วนในกรณีของ หนึ่ง สองไดคาปรินกับหนึ่ง สามไดคาปรินก็เกิดปฏิกิริยา esterification โดยกรดใช้กรด free fatty acid สองหมู่ สอง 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 สองโมลนะครับในการทำยากับกลีเซอรอลจำนวนหนึ่งโมล ที่เกิดที่ตำแหน่งที่หนึ่งกับสองหรือหนึ่งกับสามส่วนไตรคาปรินก็เกิด ปฏิกิริยา esterification สามตำแหน่งเลยเกิดเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับซึ่งเมื่อเขาทำการทดลองนะครับโดยใช้เอนไซม์ แต่ละประเภทนะครับ เอ่อเอนไซม์เอนไซม์ตัวนี้ชื่อเอนไซม์ carboxylesterase นะครับเขาก็พบการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับแกน x ก็เป็นเวลานะครับส่วนแกน y ก็จะเป็น molar composition ของ reactant นะครับถ้าเป็นสารที่ลดลงตัวนี้นะครับใช้วงกลมใช้สี่เหลี่ยมสีดำเนี่ยนะครับก็เป็นกรดคาปริกซึ่งเป็นสารตั้งต้นนะครับพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปกรดคาปริกก็ก็มีปริมาณลดต่ำลง นะครับแล้วก็ตัว สี่เหลี่ยมโปร่งนี่นะครับหนึ่งโมโนคาปรินก็เกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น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  นะครับโดยมีพวก ที่เป็นสอง monocarpin บ้างนะครับ แล้วก็เกิดการ esterification ที่ สอง ตำแหน่งบ้าง สาม ตำแหน่งบ้าง แต่ว่ามีจำนวนเล็กน้อยนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเอนไซม์กลุ่มนี้สามารถมีการเลือกสรรตำแหน่ง esterification ที่เกิดนะครับ เป็น monocarpin หนึ่ง monocarpin เป็นส่วนใหญ่นะครับ จริงๆ ถ้าเราจะพิจารณาจากการเกิด esterification เนี่ยที่ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้ได้สองถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่สองนี่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ได้หนึ่ง หนึ่งแบบนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มว่าเกิดเกิดง่ายกว่า และตัวลักษณะของการจับของเอนไซม์กับ substrate ก็เอื้อสนับสนุนใหญ่เลยนะครับว่าโมโนหนึ่ง monocarpin น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดได้ง่ายสำหรับการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยานี้ และก็เกิดได้มากมีเปอร์เซ็นต์ selectivity ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนในตอนหลังเนี่ยเห็นเห็นว่าตัวหนึ่ง monocarpin เนี่ยมีปริมาณลดลง แล้วก็ตัวกรดคาปริก capric acid เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสารต้นเนี่ยกลับมีปริมาณเพิ่มขึ้น ตัวนี้อาจจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสภายหลังก็ได้นะครับ มาดูกรณีศึกษาอันที่สองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันของอะดาเมนเทนนะครับ ตัวนี้โดยใช้กลุ่มของเอนไซม์อยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม เกิดเป็น สารตัวที่ สอง เขาเรียกว่าหนึ่งอะดาเมนทานอลนะครับ แล้วก็สารตัวที่ สาม เรียกว่าสองอะดาเมนทานอน นะครับ จากตารางที่ สองจุดหก นี้นะครับ ก็แอลกอฮอล์นี่ก็คือชนิดของตัวทำละลายนะครับ แล้วก็ สาม ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเอนไซม์นะครับ สารที่ หนึ่ง ก็จะเป็นอะดาเมนเทนนะครับ สารที่ สอง ก็จะเป็นหนึ่งอะดาเมนทานอลนะครับ ส่วนสารตัวที่ สาม ก็ชื่อสองอะดาเมนทานอน นะครับ ก็พบว่า ในกรณีของการใช้ เอนไซม์กลุ่มที่ สาม ตัวที่ สาม ตัวนี้นะครับ Pholiota squarrosa เนี่ยนะครับ ก็ ให้สารที่หนึ่งอะดาเมนเทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเอ่อเป็นสารตั้งต้นเนาะไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ แต่ถ้าใช้ตัวที่เป็น Arbotiporus biennis นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนอะดาเมนเทนนะครับกลายเป็นสองอ่ะเป็นหนึ่งอะดาเมนทานอลได้จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าใช้เอนไซม์ตัวที่สองนะครับ Dichomitus albidofuscus ไม่รู้ครูเรียกถูกหรือเปล่านะนะครับ ก็ได้สารตัวที่สอง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงให้เห็นว่าเอนไซม์กลุ่มที่สองเนี่ยสามารถเปลี่ยนอะดาเมนเทนเป็นอะดาเมนทานอลได้นะครับ โดยมีอะดาเมนทานอนจำนวนเล็กน้อยเกิดขึ้นนะครับ แล้วจากการเปลี่ยนตัวทำละลายนะครับ ก็พบว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับที่เป็นไอโซโปรพานอลเนี่ยก็จะมีผลต่อประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยา นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ครูครู ดูตรงนี้นิดนึงนะคะเขาบอกในขณะที่การใช้แอลกอฮอล์ที่มีจำนวนคาร์บอนสี่อะตอมขึ้นไปเป็นตัวทำลายนะครับถ้าเรามีความรู้ในเรื่องออร์แกนิกนะครับตัวเมทานอลเนี่ยเอทานอลเนี่ยซึ่งมีคาร์บอนจำนวนหนึ่ง สองอะตอมเนี่ยตัวนี้ละลายน้ำได้ดีถูกไหมครับเป็น polar โมเลกุลโปรพานอลละลายน้ำได้แย่ลงเรื่อยๆบิวทานอลเนี่ยเริ่มไม่ละลายน้ำแล้วนะครับในช่วงต้นเราบอกเอนไซม์เนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ละลายน้ำได้ดี นะครับพอใช้มีการใช้ตัวทำลายที่เป็นพวกบิวทานอล ซี สี่ แล้วก็พบว่าไม่สามารถช่วยในการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของอะดาเมนเทนเลย นะครับเพราะฉะนั้นการละลายก็มีผลเหมือนกันนอกจากกลุ่มของเอนไซม์แล้วนะครับ งั้นถ้าเราจะดูเนี่ยนะครับในการศึกษาปฏิกิริยาเคมีต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วนะครับก็คือ chemical kinetic แล้วเนี่ยก็อย่าลืม thermochemistry นะครับปริมาณของสารตั้งต้นซึ่งอัตราส่วนอย่างเช่นปฏิกิริยา esterification transesterification ที่มีการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนระหว่างของแอลกอฮอล์กับสารที่สนใจไม่ว่าจะเป็น free fatty acid หรือเป็นพวกไตรกลีเซอไรด์อย่างเงี้ยก็มีผลการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิการปรับเปลี่ยนความดันนะครับซึ่งมีผลต่อค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็นบทสรุปแล้วนะครับในบทที่สองทั้งหมดที่ครูกล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นการเร่งปฏิกิริยาโดยใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดเอกพันธ์ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาสูงสามารถให้เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงสูงเนื่องจากว่า เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ย มีเฟสหรือมีวัฏภาคเดียวกับระบบของสารตั้งต้นของผลิตภัณฑ์นะครับเมื่อเขา เป็นเนื้อเดียวกันโอกาสที่เขาจะแพร่กันสัมผัสกันชนกันสัมผัสกันก็จะมีโอกาสเยอะปฏิกิริยาก็จะเกิดได้ดีนะครับโดยในตัวเร่งปฏิกิริยาในกลุ่มเอกพันธ์เนี้ยนะครับ ครูก็จะแบ่งตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นกรดเป็นเบสเป็นโลหะ transition นะครับเป็นสารประกอบเชิงซ้อนแล้วก็เอนไซม์นะครับซึ่งบางปฏิกิริยาก็สามารถเร่งปฏิกิริยาได้ทั้งกรดได้ทั้งเบสได้ทั้งเอนไซม์นะครับบางปฏิกิริยาเร่งได้โดยใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาจำเพาะนะครับเช่นปฏิกิริยาที่มีปฏิกิริยา oxidation reduction ก็อาจจะใช้พวกโลหะ transition หรือสารประกอบเชิงซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ ธรรมชาติหรือลักษณะของปฏิกิริยาเคมีแล้ว เราก็จะสามารถเลือกตัวเร่งปฏิกิริยาได้อย่างเหมาะสม นะครับกลไกการเกิดปฏิกิริยาผ่านคาร์โบแคตออนเป็นกรดนะครับผ่านคาร์แบไนออนก็เป็นเบสนะครับเป็นปฏิกิริยาที่มีการ transfer อิเล็กตรอนก็อาจจะเป็นโลหะ transition หรือเอนไซม์บางตัว oxidoreductase ก็สามารถทำ oxidation reduction ได้ นะครับ งั้นเราจะต้องเลือกตัวเร่งปฏิกิริยาให้เหมาะสมนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของตัวเร่งปฏิกิริยาเอกพันธ์ก็คือ เมื่อเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันมีสถานะเป็น แบบเดียวกันกับสารตั้งต้น หรือระบบหรือผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาเนี่ยนะครับ การนำตัวเร่งปฏิกิริยากลับมาใช้ใหม่ก็จะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นในบทถัดไปเนี่ยครูก็จะได้กล่าวถึงตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดวิวิธภัณฑ์หรือ heterogeneous catalyst นะครับ ซึ่งมีวัฏภาค คนละแบบกับระบบของการเร่งปฏิกิริยา เช่นสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นของแข็งนะครับ สารตั้งต้นผลิตภัณฑ์เป็นของเหลว หรือละลายอยู่ในตัวทำลายที่เป็นของเหลวนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นของแข็งนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแยกได้ง่ายนะครับ แต่ว่าลักษณะของการทำปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นที่พื้นผิว ซึ่งรายละเอียดครูก็จะได้กล่าวต่อไปสำหรับบทที่สามนะครับ สำหรับในบทนี้นะครับ นักศึกษาก็อย่าลืมทดลองทำแบบฝึกหัดทบทวนดูนะครับ นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเอกสารอ้างอิงนะครับ ที่ครู reference ไว้เนี่ยก็ลองไปอ่านดูนะครับว่าว่าเขามี paper อะไรที่กล่าวถึงบ้าง อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปอ่านไป หรือสามารถอ่านเพิ่มเติมจากวารสารทางวิชาการชั้นนำซึ่งเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใหม่ๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ ขอจบการเร่งปฏิกิริยาเคมีในส่วนที่เป็น homogeneous catalyst ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ